จำไว้นะ นิสัยของคนเกิดวันที่ 9 ก่อนที่จะไปฟังลักษณะนิสัยของคนเกิดวันที่ 9 ฝากกดหัวใจและคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไปดูหรือกดแชร์เพื่อนที่เรารู้จักนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต ลักษณะนิสัยของคนเกิดวันที่ 9 คือ เจ้าความคิดบ่งบอกบุคลิกภาพของนักอนุรักษ์นิยมและลักษณะของนักปราชญ์เป็นคนที่มีท่าทางเคร่งขรึมสุภาพและขี้อาย และมีความวิตกกังวลเป็นเจ้าเรือนเป็นคนเอาจริงเอาจังต่อชีวิตและโลกมากเกินไป เป็นคนที่เห็นว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องแปลกประหลาดหรือใหญ่โต แต่เห็นว่าการทำงานเป็นเรื่องที่ต้องทุ่มเทตลอดชีวิต ที่น่าเป็นห่วงก็คือ เขาทำงานจนไม่รู้จักพักผ่อนหย่อนใจเลยนะครับ คนเกิดวันที่ 9 มีพรสวรรค์ในด้านการอธิบายเล่าเรื่องต่างๆ ให้เข้าใจง่าย แต่การพูดคุยการอธิบายของเขาดูจะเป็นจริงเป็นจัง และไม่มีมุกตลกมากนัก จึงเป็นนักพูดที่ดีมีสาระ จึงเป็นครูมีลูกศิษย์ลูกหานิยม หรือเป็นนักพูดที่มีผู้คนยกย่องนั่นเอง ปกติคนเกิดวันนี้จะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ถ้ามีคนมาคุยด้วยก็จะพอใจ ยิ่งถ้ามาขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือต่างๆด้วยแล้ว จะรู้สึกว่าท่านเป็นภาระงาน ที่จะต้องปกป้องและดูแลเป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าจะไปสร้างความรักความสัมพันธ์กับคนเกิดวันนี้ ควรเข้าไปในรูปของคนอกหักหรือต้องการพี่น้องที่ปรึกษากันได้มากกว่าที่จะเริ่มด้วยการเฮฮาหรือสนิทสนมอย่างอื่น คนเกิดวันที่ 9 จะเอาใจใส่ดูแลคนที่ตนเองรักเป็นอย่างดี ทุ่มเทให้กับความรักอย่างเต็มที่ ไม่เจ้าชู้เลย ออกจะน่ารักทีเดียว ถ้าจะขี้หึงและขี้กังวลน้อยลงอีกสักหน่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟไปดูหรือกดแชร์เพื่อน หรือมอบของขวัญเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทร เทวทำนาย